ปักหมุดขยายเนื้อหาเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size ค่ะ วันนี้แฟงอยากชวนคุณผู้ชมขยายเรื่องผู้ลี้ภัยในศูนย์พักพิง หลังจากที่มีมติครม.ล่าสุดเลยนะคะ ปลดล็อกให้ผู้หนีภัยการสู้รบจากเมียนมาในศูนย์พักพิงชั่วคราว ซึ่งมีอยู่ เก้า แห่งในประเทศไทย สามารถที่จะทำงานได้ เพื่อที่จะลดภาระการหนีไปทำงานแบบผิดกฎหมาย แล้วก็เติมแรงงานเข้าสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย ซึ่งณเวลานี้เรายังต้องการแรงงานนะคะ นั่นทำให้วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ประเทศไทยได้รับคำชื่นชมจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ หรือว่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ แล้วก็องค์กรด้านสิทธิมนุษยชนก็ออกมาชื่นชมนะคะ นักสิทธิมนุษยชนหลายคนบอกว่านี่เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ลี้ภัยสามารถพึ่งพาตัวเองได้ผ่านการมีงานทำมีรายได้ และช่วยตอบสนองความต้องการแรงงานในภาคเศรษฐกิจของประเทศค่ะ เรื่องผู้ลี้ภัยจากการสู้รบที่เข้ามาในประเทศไทย อันนี้เป็นประเด็นที่เรื้อรังมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะ ตอนนี้ในประเทศไทยเรามีที่พักพิงชั่วคราว มีแคมป์ผู้ลี้ภัยบริเวณแนวชายแดนไทยเมียนมา เก้า แห่ง ในพื้นที่ สี่ จังหวัดของประเทศก็คือแม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ข้อมูลเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของกรมการปกครอง ระบุว่าผู้หนีภัยการสู้รบจากเมียนมาที่เข้ามาอยู่ในไทย ตัวเลขอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด คน สำหรับกรณีผู้ลี้ภัยชาวเมียนมาคนที่อยู่ในค่ายอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว กลุ่มนี้ถูกบีบบังคับให้ต้องหนีภัยสงครามให้ต้องออกจากบ้านเกิด เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนานนะคะ นับจากจุดเริ่มต้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ ตอนนั้นพม่า มีนายพลองซานเป็นผู้นำนะคะ ก็จับมือร่วมกับกลุ่มชาติพันธุ์ รวมตัวกันชั่วคราวเพื่อที่จะเรียกร้องอิสรภาพจากอังกฤษค่ะ ภายใต้สัญญาปางหลง ที่พม่าลงนามกับผู้นำกลุ่มชาติพันธุ์ในตอนนั้นว่าหลังจากได้สหภาพพม่าสหภาพพม่าได้รับอิสรภาพครบ สิบ ปีจะให้กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ แยกตัวออกมาแล้วก็ปกครองตัวเองนะคะ แม้ว่าจะได้รับอิสรภาพจากอังกฤษแต่ว่าภายหลัง เกิดเป็นรัฐบาลทหารพม่าขึ้นมาครองอำนาจ ก็มีการปฏิเสธที่จะให้ชนกลุ่มน้อย กลุ่มชาติพันธุ์แยกตัวออกมาเป็นอิสระค่ะ คือเหมือนหักคำสัญญากันทำให้เกิดการสู้รบกับกลุ่มชาติพันธุ์ปี สองพันห้าร้อยห้า ค่ะ เกิดการสู้รบในพื้นที่รัฐฉานบริเวณชายแดนไทยเมียนมา ทำให้เริ่มมีการอพยพของประชากรเมียนมาเข้ามาในประเทศไทย ที่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนนะคะ มาในรูปแบบของการหนีภัยสงคราม อพยพมาแบบชั่วคราว หรือว่าเป็นฤดูกาลในตอนนั้นค่ะ ต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในพม่า และมีการสู้รบกันอย่างรุนแรงต่อเนื่องนะคะก็ทำให้ประชาชนต้องหนีออกมาอีกรอบหนึ่ง ติดค้างในฝั่งไทยก็เยอะค่ะ สำหรับปี สองพันห้าร้ ร้อยยี่สิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ รัฐบาลไทยได้อนุญาตให้สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติเข้ามามีบทบาทในการช่วยเหลือผู้หนีภัยการสู้รบ จับมือกับองค์กรพัฒนาเอกชนภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทย เริ่มมีการรวบรวมข้อมูล มีการจดทะเบียนผู้หนีภัยอย่างเป็นทางการ ร่วมกับ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนั้นสังคมไทยอยู่ภายใต้การรัฐประหาร สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติประกาศเรื่องลงทะเบียนเพื่อส่งผู้หนีภัยไปประเทศที่สาม ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น รัฐบาลไทยก็ดำเนินการส่งผู้ลี้ภัยที่ตอนนี้ตกค้างอยู่ในไทย พยายามจะดันกลับไปประเทศต้นทาง แต่มกราคมล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทรัมป์ค่ะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หลังจากที่ชนะการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐรอบที่สอง ก็สั่งระงับเงินทุน ยูเซด ส่งผลให้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปี หกแปด งบประมาณสนับสนุนก็หมดลงนะคะ คือช่วงเวลาที่มีความพยายามขึ้นทะเบียนส่งกลับส่งประเทศที่สาม ยังไม่สำเร็จค่ะ มาจนถึงปี หกแปด ทรัมป์ก็มาตัดงบอีกแน่นอนเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ การยุติการสนับสนุนงบประมาณส่งผลกระทบโดยตรงค่ะ ส่งผลต่อชีวิตของผู้ลี้ภัยในศูนย์พักพิงแน่ๆ เพราะว่ากลุ่มนี้ไม่ได้มีกฎหมายไทยรองรับแม้ว่าจำนวนมากเลยนะคะ อยากจะออกมาทำงานตามความสามารถที่เขามี แต่ก็ไม่สามารถทำได้อย่างถูกกฎหมาย ไม่สามารถทำได้อย่างถูกต้อง สี่สิบ ปีของการใช้ชีวิตในแคมป์หรือศูนย์พักพิง ผู้ลี้ภัยทำได้เพียงอยู่ในสถานะพึ่งพิงค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ว่าในจำนวนนี้มีเด็กมีเยาวชนที่เกิดภายในศูนย์พักพิง ผู้ลี้ภัยด้วย เด็กๆที่นั่นก็มีความฝันไม่ต่างกับเด็กๆคนอื่นๆ ติดตามจากรายงานค่ะ
အာကျမရဲ့အိပ်မက်ဟာဆိုရင်ဘာဖြစ်ချင်လဲဆိုတော့ translator ဖြစ်ချင်တယ်ပေါ့နော်။ဘာကြောင့်ဖြစ်ချင်လဲဆိုတော့အဓိကကဘာသာစကားပေါ့နော်။လူတစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက်အာလူမျိုးဟိုကွဲခြားနေပါစေသူတို့ကတယောက်နဲ့တယောက် communication ဖို့ဆိုရင်ဘာသာစကားကအဓိကမလို့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်။ကျမကအဲ့ဒီဖက်ချမ်းမှာဖြစ်ချင်တယ်ပေါ့နော်။ဖြစ်နိုင်ရင်။
นี่คือเสียงของเยาวชนวัย สิบเก้า ปี ที่เกิดและเติบโตในศูนย์พักพิงชั่วคราว ผู้หนีภัยการสู้รบชายแดนไทยเมียนมา จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งกำลังเรียนอยู่ในระดับอุดมศึกษาภายในศูนย์แห่งนี้ เธอมีความฝันอยากจะทำงาน และมีคุณภาพชีวิตที่ดีเหมือนเยาวชนคนอื่นๆ เด็กและเยาวชนที่นี่นอกจากจะไปเรียนในช่วงกลางวันแล้ว บางคนยังมาเรียนภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพิ่มเติมในช่วงค่ำที่โบสถ์ซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านมากนัก ด้วยความหวังว่าภาษาจะเป็นตัวเปิดโอกาสให้สามารถขอลี้ภัยไปยังประเทศที่สาม หรือเพื่อทำงานในอนาคต หลังจากความช่วยเหลือด้านงบประมาณนั้นถูกตัดลง กระทบต่อสุขภาพและอาหารการกิน พวกเขาหวังจะพึ่งตนเอง ผ่านการมีรายได้จากการทำงาน กว่า สี่สิบ ปีของการมีศูนย์พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยการสู้รบในไทย มีเด็กและเยาวชนที่เกิดและเติบโตที่นี่อยู่ไม่น้อย แม้ว่าจะปลอดภัยมากกว่า แต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ไม่น้อย
อืมကျမတယောက်အနေနဲ့ဆိုရင်လည်းကျမကဒီကနေငယ်ငယ်ကနေကြီးလာတဲ့အတွက်ကြောင့်ပြောမဆိုလွတ်လပ်မှုဆိုတာသိပ်ပြီးတော့မှမခံစားရတဲ့ထဲမှာပါတော့နော်သူများသူများနိုင်ငံသားလိုမျိုးအဲ့လိုမျိုးသွားချင်နေသွားလာချင်နေလာအဲ့လိုမျိုးတော့လုပ်ပိုင်ခွင့်တော့မရှိဘူးနော်
และพวกเขาก็ยังรู้สึกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เปิดรับ และสามารถช่วยทำให้สถานการณ์ของผู้ลี้ภัยนั้นดีขึ้น
အဲနောက်ဆုံးအနေကလည်းပေါ့နော်ဒီထိုင်းနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ထိုင်းလူမျိုးတွေရောထိုင်းအကြီးအကဲတွေရောအားလုံးကျမအဲအားလုံးကိုကျမကဒီစခန်းထဲကလူတွေရဲ့အနေနဲ့ပေါ့နော်ကျမကျေးဇူးတင်ချင်တယ်ပေါ့နော်။ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်ကျမဒီမှာလာနေလဲကြားပဲကြီးငယ်ကနေကြီးလာအခုတည်းသူတို့ဖက်ကနေမှလည်းအမျိုးမျိုးကိုအခွင့်အရေးအခွင့်အရေးတွေပေးခဲ့တယ်။အခွင့်အလမ်းများစွာလည်းသူတို့အမျိုးနားလည်မှုအနေနဲ့လည်းသူတို့အများကြီးပဲပေးခဲ့တယ်ပေါ့နော်။အဲထောက်ပံ့မှုအများကြီးလည်းသူတို့ကပေးခဲ့တယ်သူတို့ဆီကနေမှရခဲ့တယ်။အကယ်၍သာသူတို့ဒီမှာပေးမနေထိုင်ခဲ့ဘူးဆိုရင်ဒီသူတို့နယ်စပ်တစ်လျှောက်မှာရှိတဲ့ဒုက္ခသည်လူမျိုးတွေဟာဆိုရင်အဲ့လိုမျိုးဒုက္ခထဲမှာအများကြီးပဲကြုံနေရတာပေါ့နော်။အဲ့တော့သူတို့ဟိုဖက်ကစိတ်ကောင်းရင်ရှိလို့ပဲသူတို့ကပေးနေတာကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။
มติครม.ที่เพิ่งจะออกมาล่าสุดดูเหมือนจะทำให้คนในศูนย์พักพิงชั่วคราวมีความหวังในการได้ออกไปประกอบอาชีพมากขึ้นนะคะ แต่ว่าการออกไปทำงานนอกศูนย์หรือว่านอกแคมป์ก็มีขั้นตอนหลักๆอยู่ สาม ข้อดังนี้ค่ะ หนึ่งคือต้องไปยื่นขออนุญาตออกนอกพื้นที่เขตพักพิงชั่วคราวต่อในอำเภอ หรือว่าปลัดอำเภอนะคะ สองก็คือตรวจสุขภาพค่ะ แล้วก็ทำประกันกับสถานพยาบาลของรัฐ และขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามกฎหมายประกันสังคม หรือหากทำงานในกิจการที่ไม่เข้าข่ายต้องทำประกันสุขภาพกับกระทรวงสาธารณสุขด้วย สาม ก็คือต้องไปยื่นขอใบอนุญาตทำงานผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์พร้อมกับแนบเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะคะ โดยมีค่าธรรมเนียมยื่นคำขอ หนึ่งร้อย บาทค่ะ และได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงานครั้งแรกโดยจะได้รับอนุญาตให้ทำงานได้ครั้งละไม่เกินหนึ่งปี และสามารถทำงานกับนายจ้างได้ทุกประเภทที่กฎหมายไม่ได้ห้ามคนต่างด้าวทำงานค่ะ จากมติครม.ที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้จะขยายกันต่อว่าถ้ามองในมิติระยะยาวๆที่จะแก้ปัญหาผู้ลี้ภัยจะมีข้อเสนออย่างไรบ้างนะคะ วันนี้อยู่ในรายการกับแขกรับเชิญสองท่านค่ะ ท่านแรกรองศาสตราจารย์ดรวรพล ยะมะกะ ท่านอยู่ศูนย์วิจัยความเป็นเลิศทางเศรษฐมิติมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ อาจารย์เป็นหัวหน้าโครงการวิจัยศึกษาผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมของการให้สิทธิ์ในการทำงานแก่ผู้ลี้ภัยในประเทศไทยค่ะ และอีกหนึ่งท่านพูดเรื่องสิทธิ์ต้องคุยกับคนนี้นะคะ พี่หนอนสุรพงษ์กองจันทึกค่ะ ประธานมูลนิธิผสานวัฒนธรรม ผู้เชี่ยวชาญด้านสิทธิมนุษยชนและสถานะบุคคล สวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ เริ่มจากข้อมูลการศึกษาของอาจารย์ก่อนค่ะ เอาเฉพาะเรื่องผู้ลี้ภัย บางท่านอาจจะรู้สึกไกลตัว อาจจะศึกษาในพื้นที่แม่สอดจังหวัดตาก เชียงใหม่และกรุงเทพ อาจารย์เห็นผู้ลี้ภัยที่เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจไทยยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นถ้าเราพูดถึงผู้ลี้ภัยเนี่ยครับมันก็จะมีอยู่หลายกลุ่มแต่ถ้าเรากลุ่มที่ผมไปศึกษาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของผู้ลี้ภัยที่เข้ามาในประเทศไทยหลังรัฐประหาร สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับส่วนถ้าเราพูดถึงผู้ลี้ภัยที่อยู่ในแคมป์จริงๆเนี่ย
อืม
ใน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 มิติที่เราจะคุยกันตอนนี้ครับก็คือในกลุ่มกลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มที่ มีจำนวนไม่มากซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็พบว่ามีประมาณสัก เจ็ดหมื่น คนใช่ไหมครับแล้วก็กลุ่มที่เป็นแรงงานจริงๆเนี่ยที่ที่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นแรงงานที่สามารถที่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทยได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น คนเท่านั้น
ค่ะ
ครับซึ่งแน่นอนครับว่าว่าในหลักของทางเศรษฐกิจนะครับ การเติบโตทางเศรษฐกิจมันต้องขับเคลื่อนด้วยหลักๆก็คือสอง สองสิ่งก็คือทุนอีกอันนี้คือแรงงาน
อืม
แน่นอนครับว่าการที่เรามีแรงงานเนี่ยมันย่อมนำไปสู่ของการ เป็นตัวปัจจัยหนึ่งในการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจแน่นอนแต่ถามว่าประเทศไทยเราเรามีความพร้อมแค่ไหนที่จะนำแรงงานในแคมป์หรือผู้ลี้ภัยเหล่านี้ครับเข้ามาทำงานเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มองว่าพร้อมหรือไม่พร้อมเพราะว่าเราดูสัดส่วนจริงๆอ่ะมีมีมีจำนวนน้อยมาก
อือฮึ ค่ะ
อย่างที่ที่ที่เราคาดการไว้ว่ามีเพียงไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ labor force ทั้งหมดของประเทศ
อืม
งั้นการที่เรามีแรงงานระดับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เข้ามาเติมในประเทศไทยแล้วเนี่ยถามว่ามันจะสร้างผลกระทบขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจขนาดใหญ่หรือเปล่าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เห็นชัดอย่างมีนัยสำคัญขนาดนั้นงั้นสิ่งที่เราน่าจะไปดูมากกว่าคือในเรื่องของเอ่อ พอเขาเข้ามาทำงานแล้วครับ สิ่งที่เราจะได้จากเขาอะมีอะไรบ้างนั่นคือสิ่งที่เราต้องต้องมานั่งดูนะครับ
ค่ะนิดนึงเจาะลึกในรายละเอียดนะคะในสามพื้นที่ที่อาจารย์ไปศึกษาเนี่ย skill ของผู้ลี้ภัย สั้นๆนิดนึงต่างกันไหมคะ
ในสามพื้นที่ต่างกันครับถ้าถ้าเป็นจังหวัดตากจังหวัดตากถูกมองว่าเป็น เป็นเป็นเป็นศูนย์รวมของ
เป็นฮับเลย
เป็นฮับใช่ครับแล้วก็แรงงานแรงงานส่วนใหญ่ก็จะทะลักมาทางนั้น ดังนั้นก็จะมีแรงงานที่มีความหลากหลายแล้วก็เป็นกลุ่มก้อนใหญ่ซึ่งแรงงานกลุ่มนั้นอาจจะเป็นกลุ่มที่ยังไม่มี skill อะไรเลยแม้กระทั่งการพูดภาษาไทยเองก็อาจจะยังไม่ได้พูดได้งั้น
อือฮึ ค่ะ
พื้นที่จังหวัดตากเนี่ยจะเป็นพื้นที่เหมือนจะเป็นเป็นพื้นที่ที่เขาจะเข้ามาเรียนรู้มา reskill เพื่อจะมาเป็นฐานแรงงานให้กับจังหวัดอื่นๆเป็นด่านแรกครับมองว่าเป็นด่านแรกดีกว่าครับเป็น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 ศูนย์
เป็นด่านแรก
reskill ดีกว่าครับ
อืมอืมอืมค่ะ
แล้วก็ค่อยส่งออกไปทางเชียงใหม่หรือกรุงเทพแต่ส่วนใหญ่เนี่ยแม่สอดจะเข้ามาทางภาคกลางซะมากกว่า
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งแรงงาน ต่างแรงงานที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยส่วนใหญ่จะมาทางเชียงรายแต่นั่นก็มีบางส่วนที่มาจากแม่สอดครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งในลักษณะ ทักษะอะไรเนี่ยของกรุงเทพเนี่ยจะค่อนข้างจะมีทักษะที่ดีอันนี้ผมพูดถึงถึงตัวทักษะพื้นฐานนะครับอาจจะไม่ได้ทักษะสูงขนาดนั้นนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของภาษาที่เขาพูดภาษาไทยได้ละ
อืม อืมอืมพี่หนอนคะขอต่อที่พี่หนอนค่ะเอาเฉพาะมิติเรื่องการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจากมติครม.ที่สามารถให้ผู้ลี้ภัยทำงานได้มาถูกทางใช่ไหมคะ
ครับ
ต้องเรียนว่าเราถูกบังคับให้ต้องมาดูแลผู้ลี้ภัยนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราไม่ไม่จำเป็นต้องดูแลเพราะเรามีหน่วยงานระหว่างระหว่างประเทศมาจัดการมาดูแลให้มีงบประมาณเข้ามาสนับสนุนในค่ายผู้ลี้ภัยเราก็สบายหน่อยมีแค่อสไปดูแลเรื่องความการเข้าออกนิดหน่อยๆก็พอแล้วนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้มันไม่ไม่ได้นะครับเพราะว่าองค์กรระหว่างประเทศจำนวนมากหลายหน่วยงานนะถูกตัดงบประมาณเขาไม่สามารถเข้ามาดูแลได้เมื่อเขาไม่สามารถเข้ามาดูแลได้ทำได้เราก็ต้องมาจัดการของเราเอง
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
งั้นการจัดการของเราเองทำยังไงถ้ารัฐมีเงินเยอะๆรัฐก็ไปดูแลแทนก็ได้นะครับเอาข้าวไปให้เอาอาหารมาให้ซึ่งรัฐไทยเราเราไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้น
เราไม่ได้รวย ค่ะ
ดังนั้นเราก็ต้องให้เขาอยู่ตามระบบที่เขาพึ่งตัวเองได้ดั้งเดิมครับการแก้ไขปัญหาเรื่องผู้ลี้ภัยเนี่ยไทยเราก็มีวิธีการแก้ไขมานานแล้วนะครับเราเริ่มตั้งแต่สมัย ครั้งใหญ่ๆนะครับลี้ภัยจากจีนมานะครับเรามีคนจีน เพื่อนเราตำนองเงี้ยพ่อแม่พี่น้องเรานะครับเข้ามาจากจีนลี้ภัยความยากจนบ้างที่ภัยสงครามบ้างมาไทยก็ให้อยู่ได้ชั่วคราวนะครับต่อมาเราก็ให้อยู่ได้ถาวรออกใบต่างด้าวให้กับคนจีนยุคก่อนรุ่นลูกที่เกิดในไทยก็ได้สัญชาติไทยให้ให้สัญชาติไทยก็กลายเป็นบรรพบุรุษของเราจำนวนมากปัจจุบันนี้ต่อมาในยุคสงครามอินโดจีน
อืม ค่ะ
นะครับเวียดนามมีการรบกันนะครับก็มีผู้อพยพจากเวียดนามเข้ามาจากลาวแตกเข้ามาจากกัมพูชาแตกเข้ามาทางพม่าเองต่อมาก็พบว่ามีการตี เค เอ็น ยู แตก ก็ทะลักเข้ามาเป็นร้อยไม่ไม่เป็นร้อยครับแล้วพักเรามาเป็นแสนแสนคนนะครับกลุ่มใหญ่ๆนี่เราก็ตั้งค่ายเป็นค่ายค่ายผู้ลี้ภัยตอนแรกเราตั้งค่ายผู้ลี้ภัยก่อนต่อมาก็ทยอยไปต่างประเทศพอคนเริ่มลดลงปั๊บเราก็ถือโอกาสปิด
อืม
แต่พอปิดปั๊บเนี่ยคนที่กลับได้กลับคนต่างประเทศไปแต่ไม่มีบางบางส่วนที่อยู่ได้
ค้างอยู่
เราก็ทำเป็นบัตรชนกลุ่มน้อยให้บัตรเหล่านี้ครับนำมาสู่นโยบายต่อมาอยู่นานๆเข้า เราก็จะให้สิทธิจากชั่วคราว รุ่นพ่อแม่ให้สิทธิถาวร รุ่นลูกก็อยู่นานๆแล้วสามสิบสี่สิบปี
ค่ะ
ก็ให้สัญชาติไทยก็เป็นเป็นเป็นกระบวนการปกติทำมาเพียงแต่ว่าไอ้กลุ่มที่จะเป็นค่ายพวกเราเหล่านี้ครับเราก็หวังว่าเขาจะกลับได้
อือฮึ
แต่ว่าสี่สิบปีปั๊บเขากลับไม่ได้แล้วก็ทำเหมือนเหมือนเดิมครับคือก็ให้เขาสิทธิอยู่ชั่วชั่วคราวทำงานได้เหมือนกลุ่มอื่นที่ผ่านมานะครับแล้วต่อไปนโยบายจะให้ถาวรจะให้อะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ให้เขาอยู่ได้ให้เขาทำงานได้ตามระบบปกติก่อนครับ
อืม อืมจะกลับก็ไม่ได้จะไปต่อก็ไปไม่ถึง
ครับ
ทีนี้พี่หนอนมองว่าวิธีการในการที่จะแก้ปัญหาผู้ลี้ภัยอย่างยั่งยืนกับกลุ่มเนี้ย เจ็ดหมื่น กว่าคนในค่ายในแคมป์ประมาณสักเก้าแห่งเนี่ย วิธีการที่แว่นที่รัฐไทยควรมองเนี่ยค่ะแนวปฏิบัติที่มันควรจะต้องเกิดขึ้น
เราทำเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยทำมาซึ่งมันเป็นการแก้ปัญหาได้อยู่แล้วคือทำทะเบียนประวัติไว้
ค่ะ
นะครับทุกคนที่เข้ามาปั๊บมีถ่ายรูปมีลายพิมพ์นิ้วมือออกเลขสิบสามหลักซึ่งไม่ใช่สัญชาติไทยนะต้องย้ำนะครับเป็นชนกลุ่มไหนก็ว่าไปนะครับเราก็ควบควบคุมเขาช่วงแรกก็อาจจะบอกว่าคุมอยู่ในพื้นที่แค่ไหนได้ อยู่ภายในแคมป์ก่อนก็ได้อะต่อไปก็อาจจะมีขยายอยู่ใน อำเภอเป็นจังหวัดเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันทีละขั้นขั้นขั้นตอนนะครับพอเราคุมเขาเขาได้ปั๊บนี่ครับ
อืม
ก็จะไม่มีคนกลุ่มใหม่เข้ามาสวมได้เพราะเรามีข้อมูลแล้วให้เขาทำงานได้ทุกวันนี้ก็ให้แล้ว
อืมอืม ค่ะ
และงานที่ให้ทำตอนนี้นะครับเป็นงานซึ่งไม่เหมือนกับแรงงานต่างด้าว
อืม
นะครับต้องเรียนว่าเราแก้ไขปัญหาผู้ลี้ภัยไม่ใช่แก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวแรงงานต่างด้าวคือคนต่างด้าวที่เข้าเข้ามาทำงานแต่คนกลุ่มนี้อยู่อยู่แล้ว
อยู่อืม
และอยู่มาสี่กว่ากว่าปี
ชีวิตอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
อยู่นี่อยู่แล้วงั้นเราก็ให้เขาทำงานปกติจะไปรับจ้างคนก็ได้
ค่ะค่ะ
ครับจะไปปลูกผัก
อืมอืม
ก็ได้ หรือว่าทางรัฐเข้าไปส่งเสริมปลูกกล้วยไม้ในพื้นที่เขาไม่ต้องใช้พื้นที่มากก็ได้หรือจะไปส่งเสริมเขาทำหัตถกรรม
อือฮึ
นะซึ่งก็บางคนรุ่นเก่าๆเขาพอจะมีฝีมือแล้ว
ค่ะ
ก็ได้เพราะไม่ใช่เป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยครับหรือรุ่นใหม่ๆเขาเก่งเด็กรุ่นใหม่อาจจะภาษาอังกฤษดีทำเรื่องออนไลน์ทำโปรแกรมทำอะไรพวกนี้ฮะ
อืม ค่ะ
ทุกวันนี้ก็สามารถหาเงินจากระบบเหล่านี้ได้ซึ่งทั้งหมดนี้ครับจะทำให้เขาสามารถที่จะอยู่ได้เลี้ยงชีพได้เพราะการทำงานเนี่ยมันไม่ใช่ของเรื่องของการมาแย่งงานเราแต่เป็นการเลี้ยงชีพชอบ
อืมอืม อืม ให้เขาได้ได้พึ่งตัวเองได้
นะครับ
ไม่ต้องอยู่ในภาวะพึ่งพิงอาจารย์โบ๊ทคะ
ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้คือวันนี้มติครม.เปิดให้ทำงานได้แล้วค่ะ แล้วก็เป็นอัตรากำลังที่เป็นผู้ลี้ภัยในวัยทำงาน อาจจะมีวัยผู้สูงอายุที่ไม่ได้เข้าหลักเกณฑ์คำถามก็คือว่า
อืม
ขนาดทางเศรษฐกิจที่ที่เราเป็นตอนนี้ในประเทศไทย ซึ่งมันชะลอตัวมันไม่ได้โตไปกว่านี้ มันมันมี capacity ที่จะรับได้สักเท่าไหร่
ครับถ้าถ้าผมอ้างอิงจากงานที่ผมศึกษามาครับถ้าเราดูภาพรวมก่อนยังไม่เอาดูที่ผู้ลี้ภัยถ้าดูในภาพรวมเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบหรือว่าดูจากประวัติที่ผ่านมาก็ได้ว่า จี ดี พี เราไม่ได้โตขึ้น
อืม
มากขนาดนั้นถึงจะโตขึ้นทุกปีแต่โตในระดับที่ต่ำมากๆแล้วก็โตระดับรั้งท้ายในอาเซียนด้วยซ้ำนะมันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างที่ที่ทำให้เศรษฐกิจของเรายังไม่เราเรียกว่าโตแบบชะลอตัวแล้วกันครับนั้นการที่เศรษฐกิจเราโตแบบชะลอชะลอตัวอย่างเงี้ยนั่นหมายความว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจของเราขนาดเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันไม่ได้โตอย่างที่เราคาดหวัง นั้นการที่เราจะเติมแรงงานไม่ว่าจะเป็นชาติใดก็ตามเข้าในประเทศเราตอนนี้ครับและสถานการณ์ตอนนี้อาจจะยังไม่ไม่เหมาะเท่าไหร่นะเพราะว่าด้วยด้วยสภาพเศรษฐกิจของเราที่ที่จำกัดนะครับการที่เรามีแรงงานต่างด้าวเข้ามาจำนวนมากๆเนี่ยจะกลายเป็นภาระมากกว่าแล้วก็
อืม
อีกสำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่ที่อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็คือการกดค่าแรงนั่นหมายความว่าแรงงานต่างด้าวมาพร้อมกับค่าแรงราคาถูก
อือฮึ
นั่นหมายความว่าค่าแรงในประเทศไทยของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้กระเตื้องมากนักแต่แน่นอนมันมันจะเป็นประโยชน์กับหน่วยธุรกิจที่ได้ราคาราคาค่าแรงราคาถูก
อือฮึ
แต่ว่าในส่วนของประชาชนคนทั่วไปหรือคนงานแรงงานไทยที่เป็นอยู่อยู่อยู่นี่อยู่แล้วครับตัวค่าแรงของเขาอาจจะไม่ได้ขึ้นสูงมากนักนี่คือในมิติ ที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ
ค่ะเอาเอาทำความเข้าใจก็คือจะเติมต่างด้าว เอ็ม โอ ยู มาเพิ่มนี่อาจจะไม่ใช่แนวทาง
อาจจะไม่ใช่ตอนนี้นะตอนนี้นะครับยังไม่เหมาะนะตอนนี้ยังไม่เหมาะครับ
อืม อืมค่ะดังนั้นการเติมกลุ่มผู้ลี้ภัยซึ่งเป็นไปตามมติครม.นี้น่าจะเป็นแนวทางที่มันมันเห็นผลในระยะสั้นได้มากที่สุด
เอ่อถ้าถ้าเรามองมองนี่ครับก็คือถ้าเป็นถ้าเรามองในมุมของผู้ลี้ภัยที่ที่ทำงานได้จริงๆตอนนี้ประมาณ สี่หมื่น ครับ การที่เราเติมเข้าตอนนี้ครับถามว่ามันมีผลที่จะทำให้ค่าค่าแรงกดต่ำอย่างที่ผมกังวล หรือกลายเป็นภาระขนาดนั้นไหมอาจจะไม่มีนัยสำคัญเลยด้วยซ้ำเพราะว่าขนาดมันเพิ่มน้อยมาก
อืม อืม
สิ่งที่ผมพูดถึงการที่เพิ่มเข้ามาเติมระดับระดับระดับแสนระดับล้านเนี่ยครับซึ่งระดับนั้นอาจจะมีผล
อ่า อืม
ต่อภาพรวมประเทศแต่ระดับ สี่หมื่น คนอย่างเงี้ยครับอาจจะไม่มีผลขนาดนั้นแล้วประกอบกับณตอนนี้ครับก็คือเราอย่างที่เราทราบเรามีเรามีแรงงานกัมพูชาที่กลับบ้านเยอะมาก และผมผมมองว่านี่เป็นโอกาสหนึ่งที่ที่เราน่าจะลองลองให้แรงงานในในผู้ลี้ภัยเข้ามาทดแทนหรือมา replace ตัวของแรงงานกัมพูชาดีไหมครับนี่ก็เป็นเป็นแนวทางหนึ่งที่ในระยะสั้นนะครับถ้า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 อยากจะเขาทำงานตอนนี้ระยะสั้นตอนนี้เลยนี้อันนี้เป็นผมว่าเป็นทางออกที่ดีครับ
ค่ะค่ะอาจารย์มองในมิติเศรษฐกิจยังไงบ้างคะเมื่อสักครู่พี่หนอนพูดว่าถ้าให้เขาได้ตั้งหลักทำงานได้พึ่งพิงตัวเองได้มันก็ลดภาวะไปพึ่งพิงรัฐหรือพึ่งพิงส่วนอื่น
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับก็คือรายจ่ายรัฐบาลรายจ่ายรัฐบาลก็ต้องเอามาทำมันก็มีรายจ่ายที่เป็น Public อยู่ใช่ไหมครับงั้นรายจ่าย
อืม
Public แทนที่เราจะเอาไปจ่ายให้กับผู้ลี้ภัยเราก็จะเอา Public ที่เราต้องไปจ่ายให้กับผู้ลี้ภัยเราย้ายมา จ่ายให้กับคนไทยเรา
อืม
งั้นแน่นอนมันมันดีอยู่แล้วฮะว่าว่าการที่เขาพึ่งพาตัวเองได้ก็ทำให้หน้าที่ของเราในการดูแลเขาก็จะหายไป
อืม
งบประมาณในการดูแลเขาจะหายไปครับถึงแม้โอเคตอนนี้ยังไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามี ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ดูแลอยู่ แต่ตอนนี้คือ มีมีเงินเข้าที่ผมทราบมามีเงินเหลืออยู่บ้างที่ดูแลอยู่
อืม
แต่ว่าในในอีกไม่กี่เดือนก็จะเงินหมดไปดังนั้นก็คือเนี่ยครับแน่นอนว่าการที่เขาพึ่งพาตัวเองได้เนี่ย
ค่ะ
ย่อมย่อมดีไทยเราก็ไม่ต้องแบบมีภาระหน้าที่ภาระผูกพันในการที่จะเข้าไป สนับสนุนเขาหรือเป็นค่าใช้จ่ายให้กับประเทศไทยเราต้องไปใช้จ่ายไปไปดำเนินการจ่ายกับเขาแล้วผมขอขอเสริมนิดนึงก็คือ ผมว่าในสิ่งที่ที่คนเราอ่ะตอนนี้เราเรามีความกังวลนะครับเนาะว่าการที่เราเอาเข้ามาเนี่ยคือคนส่วนใหญ่ไม่ได้มองว่า เขาเขาไม่ได้กังวลเรื่องเศรษฐกิจเท่าไหร่นักเท่าไหร่นักแต่เขากังวลนะว่าพอมีคนกลุ่มนี้เข้ามาเนี่ยเขามีกังวลไม่กี่เรื่องครับเรื่องแย่งงานไหมจะเข้ากับสังคมไทยเราได้หรือเปล่า
อืม
สมมติเข้ามาปุ๊บเพิ่มภาระโรงพยาบาลไหมอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมคิดว่า ถ้าเขาดูแลตัวเองได้อะ ปัญหาอาชญากรรมก็จะไม่มี เขาดูแลตัวเองได้เขาก็เข้าประกันสังคมได้เขาก็จะมีเงินเข้าไปเข้าสู่ระบบภาครัฐได้ผมว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมันจะดีครับถ้าเขาไปตรงนั้นได้ก็อาจจะเริ่มจากที่รัฐอาจจะเริ่มทำเป็น พื้นที่นำร่องก่อนไหม
ค่ะพี่หนอนค่ะก็คือมติครม.ถ้าเราฟังกันมาตรงนี้มันก็คือเดินมาถูกจังหวะแต่ตอนนี้จังหวะที่เราคุยกันท่านนายกรัฐมนตรีเพิ่งพ้นจากตำแหน่งพร้อมครม.พอ บรรยากาศทางการเมืองมันเปลี่ยนมันจะส่งผลต่อแนวปฏิบัติอะไรต่อเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
เพิ่นต้องเรียนครับว่ามติครมเนี่ยจังหวะมันดี
อืม
เพราะว่าคน กัมพูชากลับประเทศคนเกือบแสนหายไป คนเหล่านี้เนี่ยยอดที่ทำงานได้ สี่หมื่น แต่ถ้ามาทำงานจริงครับผู้หญิงอาจต้องเลี้ยงลูกอยู่อยู่กับบ้านสูงอายุหน่อยอาจจะไม่ไม่มาทำอาชีพอื่นอาจจะเหลือคนมาทำงานข้างนอกจริงๆเนี่ยอาจจะเหลือแค่หมื่นสองหมื่นแค่นั้นเอง
ค่ะ
ซึ่งเป็นจำนวนเล็กน้อยมากถ้าเทียบกับสังคมทั้งหมดงั้น ทุกนี้มันมันเหมาะสำหรับในเรื่องนี้ทีนี้ถ้ารัฐบาลเปลี่ยน
อืม
นะครับผมก็คิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็เป็นแนวที่มติคณะรัฐมนตรีออกมาแล้วเจ้าหน้าที่ก็มีหน้าที่ปฏิบัติตามต่อไปในเรื่องเหล่านี้ซึ่งเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับย้ำแล้วครับว่าการที่ให้ ผู้ลี้ภัยเนี่ยได้มีโอกาสอยู่ทำนองนี้นะครับรัฐเราทำมาตลอดแล้วก็ค่อยเคลียร์ไปและคนเหล่านี้ก็จะไม่นำมาสู่ซึ่งคนใหม่เข้ามาเพราะเราทำทะเบียนประวัติไว้
ค่ะ
นะครับ
อืม
และคนเหล่านี้ก็ต่อไปไม่ได้กลายเป็นคนไทยต่อไปประเทศเขาสงบสุขเราก็สามารถ บอกเขาเรามีข้อมูลเนี่ยกลับได้เรามีให้เพียงชั่วคราวทางราชการเพื่อไม่ให้เป็นภาระของเราและให้เขาอยู่ได้กันเองครับ
อืม อืม ในมิติทางกฎหมายเพื่อแก้ปัญหาเรื่องผู้ลี้ภัยอย่างยั่งยืนจำเป็นต้องขยับกฎหมายอื่นเพิ่มไหมคะ
ผมว่าเป็นเรื่องของของนโยบายมากกว่านะครับคือตอนตอนนี้พอสมัยก่อนเนี่ยเรามีองค์กรระหว่างประเทศเข้ามาช่วยเราในการจัดการในพื้นพื้นที่ตอนนี้พอเขาไม่มีคนเขาเข้ามาดูแลแล้วเขาเป็นหน้าที่ของเราต้องไปดูแล
อืม
พื้นที่เองเพราะว่าเป็นผืนแผ่นดินไทย
อืม อืม
เมื่อเป็นผืนแผ่นดินไทยปั๊บเราใช้คนอื่นเข้ามาจัดการโดยเราไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยไม่ได้
อืม
ตอนนี้ก็ถือเป็นโอกาสนะครับที่จะเข้าไปดูแลจริงๆข้างในนั้นถ้าเป็นเรื่องสมมติเรื่องส่งเสริมการเกษตร
ค่ะ
หน่วยงานด้านการเกษตรเข้าไป
อืม
นะครับถ้าเป็นเรื่องของ ยุติธรรม นะครับตำรวจเราต้องเข้าเข้าไปมีเหตุการณ์เนี่ยจะปล่อยเขาจัดการเองไม่ได้ละเราก็เอากฎหมายเราเข้าเข้าไปใช้เรื่องของการรักษาพยาบาลเราก็ต้องเข้าไปดูแลให้เขาซื้อประกันสุขภาพให้เขาขึ้นทะเบียนเป็นประกันสังคมตามระบบของเราเพื่อไม่ให้มันเป็นภาระของเราทำได้อยู่แล้วครับแต่ว่ารัฐต้อง
อืม อืม อืม
ค่อยๆเข้าไปจัดการเรื่องเหล่านี้
ถ้าเราดูในในภาพรวมเนี่ยประเทศไทยไม่มีคำว่าผู้ลี้ภัยในกฎหมาย แต่ว่าวิธีการที่ทั้งสองท่านกำลังเสนอมันคือการมองว่าผู้ลี้ภัยคือส่วนหนึ่งนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่ผู้พลัดถิ่นที่เป็นอื่น อาจารย์ทิ้งท้ายรายการนิดนึงค่ะ เพื่อขยับในช่วง transition ช่วงการเปลี่ยนผ่านจากผู้พลัดถิ่น จากความเป็นอื่น สู่ส่วนหนึ่งของสังคมไทย ข้อเสนอที่อาจารย์อยากจะเห็นเพิ่มเติม
สำสำหรับผมก็คือ อยากอยากให้เขามองอยากให้เรามองเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งครับที่ที่เขาต้องดำรงชีพได้โดยชอบ แล้วก็สามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองยืนหยัดด้วยตัวเองได้ซึ่งที่ผ่านมาครับมันเป็นปัญหานี้มาสี่สิบเอ็ดปีแล้วแล้วมันก็สี่ทศวรรษแล้วนะครับมันก็ยังเป็นอยู่อย่างเงี้ยครับเราจะให้มัน อยู่ทศวรรษที่ห้าที่หกเจ็ด มันมันก็จะกลายเป็นปัญหาที่แบบคาราคาซังไปอย่างเงี้ยตลอดไปครับเพราะว่า มันถึงเวลาแล้วครับที่ที่เราต้องเข้ามามองแล้วก็ ทำอย่างจริงจังเข้ามาแก้ปัญหาจริงจังเพราะว่า มันมี มีนักกฎหมายนักสิทธิมนุษยชนหรือว่า นักทางเศรษฐกิจต่างๆออกมาวิเคราะห์เรื่องนี้เยอะแยะมากมายครับแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจริงจังกับเรื่องนี้แค่ไหนซึ่งซึ่งถ้าเราจริงจังกับมันเนี่ยผมว่ามันมันสามารถแก้ไขได้ครับแล้วก็ถ้าทุกคน เห็นพ้องต้องกันแล้วก็ช่วยเหลือในการที่จะ พยายามที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหานี้ร่วมกันเนี่ยผมว่ามันก็จะทำให้มันสำเร็จลุล่วงได้ดีครับผม
อืมไม่ใช่แค่แนวนโยบายหรือการเมืองแต่เป็นความเข้าใจทางสังคมด้วยที่จะช่วยขยับเรื่องนี้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะพี่หนอนทิ้งท้ายในฐานะผู้เชี่ยวชาญเรื่องสิทธิสถานะบุคคลค่ะ
ก็ก็ต้องต้องเรียนครับว่าคงไม่เอาเรื่องสิทธิสถานะของคนเป็นเรื่องหลักเอาเรื่องของสังคมไทยเป็นเรื่องหลักก็แล้วกันนะครับตอนนี้เราต้องการแรงงาน
ค่ะ
คนไทยเกิดน้อยนะครับต้องการแรงงานแรงงานกัมพูชากลับไปเราต้องการเป็นความต้องการของเราอยู่แล้วแต่ที่จะเอาคนอื่นไกลๆมาทำงานก็ให้คนนี้เข้ามาเสริม
อืม อืม
นะครับและคนที่เสริมก็ไม่ได้ทำให้สถานะเขาดีขึ้น หรือว่าทำให้มีการทะลักเข้ามาใหม่ตรงกันข้ามนะครับเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องผู้ลี้ภัยในเชิงระบบได้
อืม คงต้องมองคู่กันค่ะทั้งเรื่องสิทธิมนุษยชนและการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศนะคะแต่นี่เป็นโอกาสของประเทศไทยที่จะแก้โจทย์ซึ่งเรื้อรังมานานกว่า สี่สิบ ปีค่ะทั้งหมดคือคุณเล่าเราขยายวันนี้นะคะสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ